กิจกรรมความเพียรพักกิ่งพริวินาครั้งที่สาวันที่6ตอนที่หนึงขาพเจ้านายเฉลิมนทกุนขอถวายเสียงสวดยายัยสวดนคลิปให้มนถวายป็นพุูชานุภาพเจาระยาเจาพระาเจาพระยาพระบระจัน สัมมาสมพุทธเรตรังบาลินิพุโตคุเนหิาระโมอมโนธานิบาลามีจะทิสติยาวาชิวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสนนังขัตผู้เสมีนัตจะยังธรรมังจรามีสงสัญฐานบดสวดทุนุเดดาธรรมันตาจักรวาลีสวดจักขันตุเทวตารัตธมังมุนิสันตุสันตุรักขะโมสงตังักขมีจะเป็นเขยนมาในเปติอะนันนะกจะก็จะมิงเคเตกุมบาลันตุเดวาแล้วนี่นียนั้

โอกรสุนยารธนติเมธนังอัญญพุทธเมธนังวะลังนิเทสนะสตเมธานติเมธนังอัญญังโมเมธนังวะลังนิเทนสนะสตเมธองตานติเมธนังอัญญังพุเมธังวะลังนิเทสนะสตเมธอตันบจระสนติ่งานน้อากานังัาพุทธังและเมรุละา เดียมปีเดวะยาถาติทันเดทังนินรทะดระเราเกยก็ทาจิตจิเรนะจาปาตุหุตังอัมพีระยานวิทยังอธิษฐาตังสัญญุวิญญูหิปิเตนะี ย่ถังทำมากิเลศมาราโสตานนาสิทิยาจะถานดยอิสระในยาปานีจะติว่านังรมานิยะเมียตัสมาอิตังดังลังลังนังดังดังดังตังดังดับดังดันนังดังนังดังดะงดังปังรังดังสังดังิังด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 ัาดันดังงาัปัั ก็เพน่ะัต่า เอกะมังคะตังนิญยะพุทธังโวสะงังอะเถนะมะหิโลกะทะนะนินายะกะทะสะสะยะขะระเตนะเตติโยอุตตัพพะตะนะยาจะวิทาอะเนโตตัมโมตะโยโหโรวิญญะตังตะวะโตเตอิโหกะตะวิสุติมังคะนิยานิโกนะทันตะนะอะวฤธาสัมปุคคันติคะโลตุติโนนัมมาวะระนานิราคะนะมามิโมหะปะระลังอุปาทะทังนิเดยสาเถะ ิการบทสนโมการรตานโมราตตมานุพพิสัเนโนโมตัวัตาตัาเทน้ะนโมมหารังฆาตสิมิสุทั้สทั้งสิทโนนโมมัตยสัจการสัจยาสัจการนโมมากาตีตัจการสัวัตุยสัตินโมกาลปะทปาเวนะวิคันชนตุอุปัตวานโมกาลานุภาเว นาสุวัติโหตุจปฐานนโมารัสสะเตชะดาิณีมาติเตชะภา